ทุกม้าในขณะนี้พร้อมแล้วนะครับที่จะปล่อยออกจากซองครับ ม้าออกแล้ว ขณะนี้ และคุณทรัพย์เป็นตัวนำ แดนธาลีเป็นตัวที่สอง วัชรทรัพย์ที่สาม ที่โค้งไป เก้าและคุณทรัพย์เป็นตัวนำอยู่ แดนธาลีเป็นตัวที่สองวัชรทรัพย์ที่สามหนุ่มแดงที่สี่เฟลลี่ที่ห้า ที่ป้ายแปดในขณะนี้และคุณทรัพย์ยังเป็นตัวนำ แดนธาลีเริ่มแลทนอเป็นตัวที่สองแล้วถัดไปเป็นวัชรทรัพย์เฟลลี่และหนุ่มแดง ที่โค้งไป เจ็ด และคุณทรัพย์เป็นตัวนำอยู่แดนธาลีเป็นตัวที่สอง วัชรทรัพย์ที่สามเฟลลี่ที่สี่ หนุ่มแดงที่ห้า ที่ไปออกจะออกทางตรง แดนธาลีเป็นตัวนำ เฟลลี่เป็นตัวที่สอง ชิงนำชัยเริ่มในสมัยที่สาม ขณะนี้ แดนธาลียังเป็นตัวนำคู่กับเฟลลี่ขณะนี้แดนธาลีเป็นตัวนำเฟลลี่ที่สองหนุ่มแดงที่สาม